ของขวัญเหรอ ครบรอบ1 ปีของเราแล้วสินะ
คดีฆาตกรต่อเนื่อง อยากได้ความเห็นแก
ครบรอบปีแรกของฉันได้กระดาษงั้นเหรอ ทำไมถึงตีราคาฉันถูกขนาดนี้
แกน่าจะอยากรู้
อ๋อ คิดว่าฉันชอบเรื่องพวกนี้งั้นเหรอ
แล้วชอบไหมล่ะ
ก็นึกออกนี่ <laughs> โอ้โห โหดแท้ สยองว่ะ <laughs> ไอ้หมอนี่ชอบปริศนาใช่ไหม แสนจะพิถีพิถัน เหมือนวางแผนพวกนี้มาทั้งชีวิต ฉันรู้ว่ามันเป็นใคร
ใคร มันเป็นใคร
คนไร้ตัวตนที่อยากมีตัวตน ไหนจะนายก ไหนจะผู้บัญชาการ ใช่ หมอนี่ทะเยอทะยานสุดๆโอ้
คิดว่าแรงจูงใจของมันเรื่องการเมืองนั่นเหรอ
ไม่เลย นี่โคตรจะเรื่องส่วนตัว เจ้านี่รู้ว่าคนเหล่านี้ติดค้างมันอยู่ น่าจะเป็นเรื่องในอดีต แผลในอดีตที่ปวดร้าวที่สุด
แล้วทำไมมันถึงส่งจดหมายหาฉัน
บางที มันอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้นาย หรือไม่มันก็คงมีความแค้นกับนายเหมือนกัน ไม่แน่นายอาจจะเป็นอาหารจานหลัก คิดออกไหม
ไม่
จริงดิ ปกตินายจะคิดออกนี่นะ แต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมสินะ เพราะมันกวนใจนายชิบเป๋
กลับไปที่เรื่องเจ้าหมอนั่น
ทำไมล่ะคุยเรื่องแกไม่สนุกงั้นเหรอ
เราไม่ได้มาเพื่อคุยเรื่องฉัน
แล้วอยากจะคุยเรื่องอะไร
ฉันอยากรู้ว่ามันคิดอะไร
ก็รู้ชัดแจ้งอยู่แล้วว่ามันคิดอะไรไม่ได้อ่านเรื่องพวกนี้งั้นเหรอ แกสองคนเหมือนกันนะรู้ตัวไหม ใส่หน้ากากออกผจญภัย นะ แต่มันดูเหมือนสร้างความเป็นธรรมมากกว่า โอ้แกกลัวว่ามันจะทำให้แกดูหน่อมแนมสินะ
แกทำให้ฉันเสียเวลา
แกคิดว่าแกรู้อยู่ใช่ไหม ฉันคิดว่า แกไม่สนใจเรื่องแรงจูงใจอะไรนั่นหรอกมันจะรักหรือจะเกลียดแกไหม ฉันคิดว่าส่วนลึกๆในใจของแก รู้สึกหวาดกลัวเหลือเกิน เพราะแกไม่ชัวร์ว่าสิ่งที่มันทำผิด เพราะแกคิดว่าพวกมันสมควรแล้วเพราะแกคิดว่าพวกมันสมควรตาย <laughs>